ล่าสุดในมุมมองของพี่สาวนะครับคุณผู้ชมพี่สาวในที่นี้คือพี่สาวของหญิงคนสนิทของคุณหนุ่มกะลาเขาที่ถูกอ้างว่าเป็นมือที่3นั่นแหละพี่สาวของเธอเนี่ยก็คือคุณนิตตี้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อครับประเด็นแรกเลยคือยืนยันว่าน้องสาวเธอเนี่ยก็จะยุติความสัมพันธ์กับคุณหนุ่มกะลาเช่นกันนี่เมื่อวานคุณหนุ่มกะลาประกาศในโหนกระแสไปว่าพี่หนุ่มกรรชัยถามเจ้าไงต่อกับหญิงสาวคนนั้น พี่หนุ่มกรรชัยบอกก็คงจะต้องยุติความสัมพันธ์ก็คือเลิกนะครับล่าสุดพี่สาวเขาก็ออกมาบอกว่าก็เลิกเหมือนกันน้องสาวก็จะเลิกเหมือนกันแต่สิ่งที่คลางแคลงใจและไม่พอใจคือกรณีที่คุณจูนเนี่ยไปพูดในโหนกระแสว่า เธอและน้องเธอเนี่ย ล้อเลียนลูกสาวอัดคลิปเพลงรักคนมีสองคนเธอบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเธอเองก็เสียใจเหมือนกัน ทำไมถึงมีความคิดแบบนี้นี่ คือเนี่ยครับคุณนิตตี้เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับอยากจะชี้แจงเรื่องนี้แหละครับเรื่องประเด็นที่บอกว่าไปทำคลิปล้อเลียนเอาเด็กมาล้อเล่นเธอบอกว่าไม่รู้ว่าความคิดเป็นยังไงและเรื่องราวจริงเท็จมันยังไงผลกระทบอะไรยังไงแต่ทำไมเขาต้องคิดว่าตนเองจะเอาเด็กคนหนึ่งมาเลียนแบบลูกเขา ตอนนั้นเพลงนี้มันดังมากทุกคนก็ทำคลิปกันออกมาตอนนั้นตัวเธอเองก็อุ้มลูกสาวแล้วก็กำลังท้องอีกคนอยู่ทุกคนก็ cover เพลงนี้กันแต่พอมันเป็นตนเองคนกลับโยงกันไปเรื่อยเปื่อยไปหมดเลย พี่สาวของหญิงสาวคนสนิทคุณหนุ่มกะลาเนี่ยยืนยันกับนักข่าวนะครับคือการส่งรูปลูกสาวคือน้องมินนี่เนี่ยมาให้ว่าไอ้โบใหญ่ๆที่ติดเนี่ยที่ถูกอ้างว่าไปเลียนแบบลูกของคุณหนุ่มกะลาเนี่ย เขาติดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ไม่ได้อยากจะไปล้อเลียนอะไรใครเลยหรือตามใครมีหลักฐานทั้งหมด แต่งตัวให้ลูกตั้งแต่2 เดือนติดโบทุกรูปไม่ว่าจะไปถ่ายที่ไหนก็แต่งแบบนี้ตลอดโดยไม่ได้รู้จักกับคุณจูนเขาเลยและน้องสาวตัวเองก็ไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการแต่งตัวลูกในตอนนั้นด้วยนี่เธอบอกเลยครับว่าตอนนี้สภาพจิตใจเธอแย่ครับบางทีเรื่องอื่นเนี่ยก็ยอมรับมันผิดพลาดกันไปได้แต่บางทีไม่ควรเอาประเด็นเหล่านี้มาเล่นทำไมต้องคิดกันขนาดนั้นแค่นี้ก็แย่แล้วแต่พอมาพูดว่าทำไมถึงต้องทำร้ายขนาดลูกคุณมันฟังดูยิ่งเป็นยังไงคลิปที่ถ่ายกันมันเป็นเรื่องปกติ เด็กเนี่ยคือการแต่งตัวพูดจริงๆไม่ได้มีเจตนาจะไปกระทบใครอยากขอชี้แจงขอพูด แต่งตัวแนวนี้มั้งแต่เด็กอะครับพูดคือเขาก็ยืนยันแหละนี่พร้อมกับวิงวอนให้ชาวเน็ตเนี่ยหยุดพูดแล้วครับแล้วว่าทำไมถึงทำร้ายเขาแบบนั้นอะไรอย่างนี้ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะทุกคนปกป้องเด็กอีกคนแต่ลูกตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนหนึ่งเหรอเขาบอกแบบนี้นี่ก็คือเขาออกมาชี้แจงในส่วนของในมุมของครอบครัวเขานะไม่ได้เกี่ยวกับหญิงสาวคนสนิทอาจจะเป็นพี่สาวแหละแต่ก็ยืนยันว่าคลิปนี้เนี่ยที่เป็นประเด็นเนี่ยที่คุณจูนบอกว่าล้อเลียนลูกเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ได้ล้อเลียนนะ เขาถ่ายเล่นกันแล้วก็ติดโบอะไรเงี้ยติดมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วิงวอนชาวเน็ตให้หยุดนะครับส่วนในเรื่องน้องสาวเขากับคุณหนุ่มกะลาเนี่ยก็เห็นว่าจะยุติความสัมพันธ์กันนะครับแต่ก็ยอมรับในข้อผิดพลาดด้วยนะครับก็แล้วกันไปในส่วนนั้นนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากทางพี่สาวของหญิงสาวคนสนิทคุณหนุ่มกะลาครับ